สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นะคะ หน้านี้นะคะจะมีข้อ 5 และข้อ 6 นะคะ ข้อ 5 นะคะก็จะค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ เป็นการอ่านเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ข้อ 5 นะคะเขาบอกว่าค่ะ read the text and complete the sentences นะคะ ให้เราอ่านข้อความในกรอบสีเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็นำมาตอบคำถามนะคะในข้อ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะอ่ะทีนี้นะคะเด็กๆเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาให้ข้อความอะไรเรามาบ้างนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ตามที่คุณครูไฮไลท์เลยนะคะ 97% of our water is in the sea and oceans นะคะ ประโยคนี้นะคะอ่ะเด็กๆจดไว้เลยนะคะ Kru Nook จะไปทีละวรรคนะคะ ทีละบรรทัดนะคะ 97% of our water is in the seas and oceans นะคะ ประโยคนี้นะคะแปลว่าค่ะนะคะ 97% นะคะ 97 90 คือ 90 ค่ะ 7 คือ 7 รวมกันเป็น 97 อะไรคะ percent นะคะ 97% ของอะไรคะ ของนะคะ water แปลว่าน้ำค่ะ ของน้ำ in the sea ในทะเลค่ะ and ocean และมหาสมุทรค่ะ ocean คือมหาสมุทรนะคะ นี่นะคะ 97% ของน้ำในทะเลและมหาสมุทรนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ 2% of our water is ice นะคะ 2% คืออะไรคะ 2 คือ 2 ค่ะ 2% นะคะ เป็นอะไรคะ น้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็คือน้ำแข็ง 2% คือน้ำแข็งค่ะนะคะ ต่อมา we can only use 1% of the water on earth นะคะ อะไรคะ we can only use 1% 1% คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ 1% นะคะ ก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถใช้น้ำนะคะนะ use 1% ใช้น้ำได้เพียงอะไรคะ 1% บนโลกค่ะนะคะ ใช้น้ำนะคะ ใช้ 1% นะคะ ก็คือใช้น้ำ 1% บนโลกนะคะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะ there is not much water for us to drink นะคะ เขาบอกว่ามีน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันมีไม่มากนะคะ ที่สำหรับเราจะใช้ดื่มนะคะนี่ not much แปลว่าไม่นะคะ ไม่มากนะคะ There is แปลว่ามี มีไม่มากนะคะ น้ำเนี่ยมีไม่มากสำหรับการใช้ดื่มค่ะ นะคะ ต่อมา most people use about 50 gallons นะคะ of water a day นะคะ เขาบอกว่านะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ most people นะคะ คนจำนวนมากนะคะ most แปลว่ามากนะคะ ใช้น้ำนะคะ ประมาณ 50 แกลลอนนะคะ นี่แกลลอนนะ ใช้น้ำ 50 แกลลอนต่อวันนะคะ นี่นะ of water a day นะ คือน้ำ 50 กิโล 50 แกลลอนต่อวันนะคะ ต่อมา <coughs> บรรทัดต่อมานะคะ Water is very important. Water is very important. Important แปลว่าสำคัญค่ะ นะคะ น้ำเนี่ยมันทำไมคะสำคัญมากๆค่ะ นะคะ น้ำสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็ people need it to clean their body and to drink นะคะ people แปลว่าผู้คนค่ะ นะคะ คนหลายคนเราจะใช้ people นะคะ ถ้าคนเดียวจะเป็น person นะคะ people need ค่ะ need ต้องการนะคะ ผู้คนเนี่ยต้องการใช้น้ำในการอะไรคะทำความสะอาดค่ะ clean their body นะคะทำความสะอาดร่างกายนะคะ เขียนเองนะคะ และอะไรคะ drink คือดื่มค่ะ ก็คือผู้คนเนี่ยนะคะ เขาต้องการจะใช้น้ำในการทำความสะอาดร่างกายและดื่มนะคะบรรทัดต่อมา plants need water to grow ประโยคนี้นะคะ plants ตัวนี้แปลว่าพืชค่ะ พืชก็ทำไมคะ ต้องการน้ำในการเจริญเติบโตค่ะ อันนี้แปลว่าเติบโตนะคะ grow นะคะ ต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมา fish need to live in water and other animals need water to drink นะคะ Fish need to live in water and other animals need to drink นะคะ need water to drink นะคะ คืออะไรคะ fish ก็คือปลาค่ะ ปลาเนี่ยนะคะ ก็ต้องการอะไรคะ ใช้น้ำในการเป็นที่อยู่อาศัยค่ะนะคะ need แปล live แปลว่าอาศัยนะคะ ปลาเนี่ยต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ และ other animals คือสัตว์อื่นๆนะคะ สัตว์อื่นๆนะคะ ก็ต้องการน้ำในการอะไรคะ ใช้ ดื่มนั่นเองนะคะ สรุปเลยนะคะ ประโยคนี้ทั้งหมดนี้นะคะ เขาก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำใช่ไหมคะ มี 97% ของน้ำในทะเลเนี่ยนะคะ แล้วก็มหาสมุทรนะคะ 2% เนี่ยนะคะ จะเป็นน้ำแข็ง ส่วนพวกเราเนี่ยจะใช้เพียง 1% เราเนี่ยสามารถใช้น้ำได้เพียงแค่ 1% บนโลกนะคะ แล้วก็มีน้ำไม่มากนะคะ ที่เราเนี่ยจะใช้ดื่มนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยใช้น้ำประมาณ 50 แกลลอนนะคะ ต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ตรงย่อหน้าสีเหลืองๆนะคะ น้ำเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ ผู้คนต้องการน้ำในการทำความสะอาดร่างกายแล้วก็ใช้ดื่มค่ะ ส่วนพืชเนี่ยต้องการใช้น้ำในการเจริญเติบโตนะคะ ปลาก็ใช้น้ำในการอะไรคะ อาศัย แล้วก็สัตว์อื่นๆก็ใช้น้ำในการดื่มค่ะนะคะทีนี้นะคะเราได้ใจความมาแล้วนะคะ เรามาดูข้อ1นะคะ ข้อ1นะคะเขาบอกว่าจุดจุดจุด of our water is in the sea and oceans อะไรคะ จุดจุดจุดของน้ำในทะเลและมหาสมุทรคืออะไรคะ เราต้องใส่คำว่าอะไร ดูบรรทัดแรกสิคะนี่ เห็นไหมคะ of นี่ตั้งแต่หลัง of ไปเลยค่ะ แสดงว่าอะไรหายไปคะ ส่วนไหนหายไป ส่วนนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น 97% ค่ะนะคะ เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะไม่พอมาบรรทัดนี้นะคะ Kru Nook ขออนุญาตเขียนขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะคะ เอาคำว่า percent มาไว้ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็น 97% of our water is in the seas and ocean นะคะ 97% ของน้ำในทะเลและมหาสมุทรนะคะ อันนี้เขาให้เราเติมนะคะ ตามเนื้อเรื่องเลยนะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมาค่ะ we can only use จุดจุดจุด percent of the water on earth เราสามารถใช้น้ำจุดจุดจุดเปอร์เซ็นต์ในโลก ใช้น้ำได้เท่าไหร่คะ ไปดูสิคะ นี่ค่ะ อยู่บรรทัดนี้เลยค่ะ we can only use จุดจุดจุดเปอร์เซ็นต์แสดงว่าคำไหนหายไปคะคำว่า one ค่ะ เราสามารถใช้น้ำเพียงแค่ 1% นะคะ บนโลก ต่อมาค่ะ บรรทัดที่นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ people need water to จุดจุดจุดผู้คนเนี่ยต้องการน้ำเพื่ออะไรคะ เพื่อนี่เลยค่ะ ผู้คนต้องการน้ำเพื่อ ตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะทำความสะอาดร่างกายใช่ไหมคะ แล้วก็เพื่อดื่มค่ะ อ้าวเอามาใส่เลยค่ะ clean their body นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันข้างหลังคือคำว่า drink นะคะ เขียนเองนะ เดี๋ยวนะคะ นี่ตรงนี้มันมีคำว่าอะไรคะ ข้างหลัง their body มาให้ แสดงว่า อันแรกจะต้องใส่คำว่า drink นะคะ ดูดีๆนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นคำว่าร่างกายใช่ไหมคะ เราใช้น้ำในการทำความสะอาดร่างกาย ตรงนี้ใส่คำว่า clean ค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ plants คือพืช พูดถึงพืชแล้วนะคะ พืช cannot จุดจุดจุด without water พืชเนี่ย ไม่สามารถจุดจุดถ้าไม่มีน้ำ ไม่สามารถอะไรคะ เพราะว่าพืชเขาใช้น้ำในการเติบโต ถ้าไม่มีน้ำเขาจะไม่อะไรคะ ไม่สามารถเติบโตค่ะ คือคำว่า grow ค่ะ นะคะ ก็จะไม่สามารถเติบโตได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ fish จุดจุดจุด in water fish จุดจุดจุด in water ปลาในน้ำ ปลาอะไรในน้ำคะ ปลาอาศัยค่ะ นะคะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะคะนะต่อมาข้อที่ 6 ค่ะ animals needs water to จุดจุดจุดสัตว์นะคะ สัตว์ต่างๆต้องการน้ำเพื่ออะไรคะ บรรทัดสุดท้ายนี่ไง สัตว์อื่นๆต้องการน้ำเพื่อดื่มค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเช็คคำตอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในข้อที่ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันในข้อที่ 6 นะคะ ข้อ 6 นะคะ เขาบอกว่านะคะ look at the table and write sentences นะคะ ให้เราดูตารางนะคะ แล้วก็นำข้อมูลในตารางนี้นะคะ มาตอบคำถามนะคะ ในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูตารางก่อนเลยนะคะ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ อันดับแรกเขาให้ชื่อคนมาค่ะ คนแรกคือเมย์ค่ะนะคะ คนที่ 2 คือแอนนานะคะ คนที่ 3 คือแฮร์รี่ และคนที่ 4 คือเบนค่ะ 4 คนนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขาให้อะไรคะ กิจกรรมที่เขาทำมานะคะ คืออย่างแรกคือ write on two sides of paper write คือการเขียนค่ะ เขียนกระดาษ 2 แผ่น 2 ฝั่งนะคะ ใครที่เขียนกระดาษ 2 หน้าบ้างคะ มี เมย์คนเดียวใช่ไหมคะ นอกนั้นแอนนา แฮร์รี่ และเบนเนี่ยไม่เขียนกระดาษ2หน้าค่ะนะคะ ใช้กระดาษเพียงหน้าเดียว ถ้าเกิดว่าไม่เขียนค่ะนะคะ ถ้าไม่นะคะ ไม่ทำ เราจะใช้คำว่า don't ค่ะนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้กันใช้ don't นะคะ don't แปลว่าไม่นะคะ ใช้ในประโยคปฏิเสธนะคะ ไม่ทำนะคะ แปลว่าไม่นะคะ อ่านว่า don't นี่นะคะ don't นะคะต่อมาข้อ 2 ค่ะคำว่า save plastic bags ใครคะที่นำถุงพลาสติกเนี่ยกลับมาใช้เป็นการประหยัดถุงอะค่ะ ใครที่เขาไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะ คนที่ไม่ใช้มี2คนคือเมย์กับเบนนะคะ คนที่ใช้นะคะก็จะมีใครคะ มีแอนนา แล้วก็แฮร์รี่นะคะ นี่คนที่ใช้นะคะ Kru Nook จะวงคนที่ไม่ใช้แล้วกันนะคะ จะได้ดูนี่คนนี้ไม่ใช้ ข้อ2มีคนนี้นะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ put rubbish in the bin put rubbish in the bin ใครที่ทิ้งขยะลงในถังขยะคะ มีเมย์ มีแอนนา เอามีทุกคนเลยนะคะ ข้อนี้ทำทุกคนเลยนะคะ ไม่มีใครไม่ทำนะคะ ข้อที่4ค่ะ recycle newspapers นะคะ ใครคะที่นำกระดาษอะไรคะ newspaper กระดาษหนังสือพิมพ์กลับมาใช้ใหม่ค่ะ การ recycle นะคะ ใครที่นำกระดาษหนังสือพิมพ์กลับมาใช้ใหม่บ้าง คนที่นำกลับมามีเมย์ มีเมย์คนเดียวนะคะ นอกนั้นคนที่ไม่ทำมีแอนนา มีแฮร์รี่ แล้วก็เบนนะคะทีนี้เราจะนำมาเขียนนะคะ อย่างข้อที่1ค่ะ เราเอาอันแรกก่อนเลยนะคะ ข้อ1ก็คือ นี่ใช่ไหมคะ write on two sides of paper เขียนกระดาษ2ฝั่งนะคะ เวลาเอามาเขียนนะคะ เราจะเขียนคนที่ทำก่อนค่ะ เห็นไหมคะ คนที่ทำคือเมย์ค่ะ เราก็เขียนเลยค่ะ เมย์ write นะคะ เราก็ลอกบรรทัดนี้เลยค่ะ เมย์เนี่ยเขียนกระดาษ2ฝั่งนะคะ ทีนี้ค่ะ เวลาเราจะเชื่อมประโยคนะคะ วันนี้เราใช้คำว่า but ค่ะ but แปลว่าแต่ค่ะนะคะ จะเชื่อมประโยคนะคะ ที่มันขัดแย้งกันก็คือประโยคที่เขาไม่ได้ทำนั่นเองค่ะนะคะ เขาไม่ได้ทำก็จะใช้ but นะคะ เข้ามาเชื่อมประโยคนะคะ แล้วถึงจะตามด้วยประโยคถัดไปนะคะ คือ Harry นะคะ ที่ไม่ได้ทำคือมี Harry ใช่ไหมมีแอนนา และก็เบนนะคะ เราก็จะมาใช้คำว่า don't ค่ะ ก็แปลว่าไม่ทำนะคะ นี่นะคะ เหมือนกันค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูข้อถัดไปกันนะคะ ข้อ 2 ค่ะ save plastic bags อ้าวใครบ้างคะที่ไม่ใช้ถุงพลาสติก มี 2 คนใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเอาคนที่ทำมาเขียนก่อนนะคะ คนที่ทำนะ คนที่ save plastic bag นะคะ ก็คือแอนนากับแฮร์รี่เพราะฉะนั้นเราเขียน 2 คนก่อนเลยค่ะ เขียนแอนนานะคะ and Harry นะคะ เขาทำอะไรคะ save plastic bag ใช่ไหม เราก็เอาคำว่า save plastic bag เนี่ยมาเขียนค่ะ ต่อเลยค่ะ นี่นะคะ บอกแล้วนะคะ เวลาเชื่อมประโยคนะคะ เชื่อมประโยคจะต้องมี but ค่ะ เราก็ใช้ but นะคะ but แต่ค่ะ แต่ใครที่ไม่ทำบ้างคะ มีเมกับเบนนะคะ but May นะคะ and ใครคะ คนที่ไม่ทำคือเบน แล้วก็ใช้คำว่าอะไรคะ ถ้าไม่ทำให้ใช้คำว่า don't ค่ะ นี่นะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ เด็กๆจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะคะ ข้อ 3 put rubbish in the bin ใครที่ทิ้งขยะลงในถังขยะบ้างคะ มีเอาคนที่ทิ้งมีทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็เขียนชื่อทุกคนลงไปค่ะ ไม่มีใครที่ไม่ทำนะคะ เราก็จะไม่ใช้ don't นะคะเราก็เขียนเมไล่ชื่อไปเลยค่ะ แอนนานะคะ Harry and Ben ทำอะไรคะ ทิ้งถังขยะลงในทิ้งขยะลงในถังขยะใช่ไหมคะ ก็ลอกมาเลยค่ะ put นะคะ rubbish in the bin ค่ะนะคะ ไม่มีใครที่ไม่ทำไม่ต้องใช้ don't นะคะ ต่อมา number 4 ข้อ 4 ค่ะ recycle newspaper ใครที่นำกระดาษหนังสือพิมพ์กลับมาใช้ใหม่คะ มีคนเดียวคือเมย์ค่ะ เอาเขียนเมย์เลยค่ะ เมย์แล้วก็ลอกตรงนี้ลงไปเลยค่ะ recycle นะคะทีนี้เราจะอะไรคะ เชื่อมประโยคค่ะนะคะ เพราะมีคนที่ไม่ทำถึง 3 คนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ ต้องใช้ but เข้ามาเชื่อมนะคะ but ใครบ้างคะ แอนนา คนที่ไม่ทำนะคะ Harry ค่ะ แล้วก็ใครคะ แล้วก็เบนใช่ไหมไม่ทำใช้คำว่า don't ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเช็คคำตอบอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความถูกต้องนะคะสำหรับวัน